สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ RLCRAFT EP 2 นะทุกคน
หรือ Line
อ่ะ
@PSN 8ก่อน
คลิปที่แล้วอ่ะที่ผมลงไปอ่ะคนดูน้อยมากเลย
อันนี้เป็นเรื่องที่ผม มีแรงมากในการที่จะมาเล่าให้ฟังเหตุผลที่เคยมีปัญหาเหมือนแม่
ขอให้ EP 2 คนดูเยอะๆนะทุกคน
นะครับและเขาพูดคำนี้เลยว่าเหมือนคุณแม่ที่อ่านมาก่อนหน้านี้
อ่ะ ตอนนี้ยังมืดอยู่เลย
1,790 บาทมีอยู่จริงตอนนี้เหลือแค่10
อ๋อ
สายครับคุณ
ให้คลิกขวานะทุกคน
นอกจากได้ลดราคาไป 1,790 บาทแล้วถ้าคุณโทรตอนนี้แถมให้อีก2กล่อง
ผมเพิ่งรู้
คุณได้ CC 6กล่อง
เดี๋ยว
แล้วมีของแถมของขวัญพิเศษนะฮะจาก CC ให้
ครับอันนี้ อ่ะนี่ไง
4 0 3 0 0 0 3 3 0 2 0 3 0 0 0 3 3หรือ Line @PSN88 ขอพาไปดูคนคุณกัญญาที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวบ้านนะครับขายดีมากนะฮะแต่อยู่ดีๆ
เดี๋ยวผมจะขยายบ้านนะทุกคน ตอนนี้บ้านเราเล็กมาก วิหมูว่ะ ข้าวกัน อาหาร อุ้ย ห่าวอ่ะห่าวอ่ะเฮ้ย ดาบพัง นี่เป็นไง โอ้โห กินน้ำ เดี๋ยวต้องไปหาแกะนะทุกคน ตอนนี้ไม่มีเตียงเลย อุ๊ย อุ๊ย ตัวอะไรวะทุกคน เดี๋ยว ไม่แกะเขาไก่ไหม
จะขออะไรก็แล้วแต่ขอได้
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ก็มาหาแม่200,000ขอรางวัลที่หนึ่งหมดเลย
เดี๋ยวขอตัดไม้กัน
แล้วเรามาขอ
อุ๊ย
คนที่ 150,000 คนที่
ลิงเหรอ เมาส์ไม่ค่อยดีเลยทุกคน ขวานพัง อุ้ย นี่แกะ เอ้า ตีไม่ได้อ่ะ หรือว่าต้องใช้นี้ อันนี้ต้อง อ๋อ อันนี้นี่ อุ๊ย โอเค ขาดอีกอันนึงนะครับทุกคน ตอนนี้ต้องหาแกะ อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ย มันตีไหมวะ เดี๋ยว เฮ้ยทุกคนดูในตีเนี่ย เดี๋ยว เออตายไปดิ อุ๊ย ตัวอะไรวะ เออ อี ผมเจอแกะแล้วทุกคน แต่มันมีไอ้ลิงอยู่นะ โอ้เออ ตัวอะไรเนี่ย มันจะตามมาไหมมัน ไม่ตามอ่ะ นี่ไงนี่ไงแกะแกะแกะ แหลกเลยวะทุกคน ตายตาย ตายดิ เออ อีกตัวมันแค่นะผมฆ่าเมียมัน มา มา มาดิมาดิเออตายไปที เฮ้ย เจอประตู นี่เธอ เข้าไปเอาของมาหนึ่งนะทุกคน มีอะไรบ้างอุ้ยแอปเปิลทองมาทุกคน โอเคของดี เหล็กเหล็ก ขวานทอง ใช้ตอนเวลไหน ใช้ได้เลยนะ ของที่เรา ไม่คาบมาใช้ได้เลย อ๋อ ครับไม้มาเยอะๆเลย เออเออ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวเมาค้างเมาค้าง โอ้ ตัวอะไรเนี่ย โคตรเยอะเลยทุกคน เหมือนจะเจอหมู่บ้านนะทุกคน มีรูปปั้นแบบนี้ อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ย อีกแล้วเอสวินกติการ
แม่เรา
โอเค
ตอนนี้เราแข่งตัวแม่ แม่ก็ไปถึงตรงนู้นเลย
อุ๊ยจระเข้เผือกว่ะ นอนนอนนอนตรงนี้เนี่ย โอเค ได้นอนเลยทุกคนอุ้ย กว่าจะได้เตียงนอนนะฮะ รูปเตียงนอน หาบ้านอยู่นะ คือตอนนี้เราต้องหาไบโอมที่มันแบบเย็นๆนะ ไบโอมปกติอะ ที่มันไม่ร้อนไม่เย็นอะ อยู่ไบโอมนี้โคตรร้อนเลย ไม่เจอเลยว่ะทุกคน มีแต่ไบโอมสวรรค์นะ โอ้โหมีแต่สวรรค์หน้าว่ะทุกคน อุ๊ย อะไรอะ ปราสาทวะ เดี๋ยวไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวตาย วันนี้มันดุนะทุกคน แต่ละตัวแบบโอ้ ระหว่างทางไม่เจอตัวอะไรเลยว่ะทุกคน ไม่มีเลย อุ๊ย อุ๊ยหมี ผมขอขุด เอ้าขุดไม่ได้ อะไรอ่ะ ต้องเร็ว3โอ้โห มีร้อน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  เฮ้ย เจอบ้านนะ เฮ้ยปราสาท เดี๋ยว กองโจรก็มีว่ะ นี่ไงทุกคนเจอไปองค์ปกติแล้ว โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ดักทางอีก กินข้าว โดนดักทางนะทุกคน ต้องขึ้นทางนี้ เฮ้ย นักรบว่ะ นักรบพเนจร โอ้โหมีแต่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ตรงนี้น่าจะดีนะทุกคน ผมอยู่แถวๆนี้ดีกว่า ก่อนอื่นนะ อัพ ให้เป็นเวล3โอ้โห อัพไม่ได้ ก้อนหินอีก โอเค ไม่มีก้อนหิน ไม่น่าพูดเลย เดี๋ยวสร้างเป็นบ้านดิน วางเตียง เดี๋ยว อะไรอ่ะ อุ๊ย สร้างโต๊ะครับก่อนนะทุกคน ทำประตูนะ โอเค ปลอดภัยแล้วทุกคน ครับเหล็กได้อันนึง เดี๋ยว ครับกล่อง ใส่ไปให้หมดเลยนะทุกคน ของจำเป็นเอาไว้ในนี้ เนี่ย อุ๊ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย มันจะมาบ้าง เออ มันจะเข้ามาในบ้านไหมอะ มาดิ โอเคนะทุกคน สำหรับ EP นี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะ ตอนนี้ผมก็มีบ้านอยู่นะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปฟาร์มเวลนะฮะ EP นี้แบบ โอ้ เมาส์ไม่ดีนะทุกคน เดี๋ยวรอ EP หน้านะ โอเค บ๊ายบายทุกคน